ต้อนรับสู่ SCP 3008 ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น พ่อจะเอาชีวิตรอด ในอีเกียกับออมให้ได้ภายใน3 คืนโดยที่ไม่อยู่ ไม่สร้างบ้านนะ หลบเอา โอเคสว่างแล้ว ใจเย็นใจเย็นออม ไอ้ตุ๊กตานี่มันคืออะไรวะ เฮ้ยออมแล้วเอาอาหารขึ้นมากินยังไงนะถ้าผู้หาอาหารได้
จี
กดติดตามให้หน่อยนะกดติดตามช่องให้หน่อยโอ้โหแม่งคนติดตามน้อยเหลือเกินยังกะ
บ้านแมว
ป่าช้า พ่อต้องไปหาออมก่อนนะตอนแรก เจอแล้วพ่อเจอปฐมพยาบาล
โอ้ย
F เหรอ เออไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษที
เจอบ้านเขา
F คือเก็บ
ซื้อบ้านแล้วก็ เดินไปดู
กด G คือใช้อ๋อโอเคครับเข้าใจ น้ำอันนี้อะไรไอศครีม มี first aid พอมี first aid แล้ว ออม
มาดิ
โอ้ยมายังไงแล้วออมอยู่ไหนอะ
ก็อยู่บนบ้านที่มันผุพังบ้าน
โอ้โหแม่งบ้านบุกพัง โอ้โหพ่อจะรู้ไหมเนี่ยออมมาเจอกันที่ตรงนี้ดีกว่าตะแกรงเหล็กนี่ดีกว่า ตะแกรงเหล็ก ออมเสียงใครวะ
เดี๋ยวคนอื่น
ออมแม่งเหมือนเสียงคนรัสเซียเลย
โคตรราคาเลย
ออม ไปละ อินาเมอินาเมอะไรวะเจอแล้วบ้านผุพังนี่เหรอ
เสียงแม่งเลยโคตรราคาเลย
ฮะอันนี้บ้านใครวะออม
แม่งเลยโคตรราคาเลยไอ้พวกนี้
ออม อันนี้ออมออมมันขังพนักงานไว้ออม ออม
เอา
ออม
ว่าหัวไม่ต้องใช้บ้าน
ใช่ไหม
ไม่ต้องใช้บ้าน
ออม ออมดูมาหน่อยออมทำไมเป็นอย่างงี้ ตลกว่ะออมออมออม ออมพ่อจะขังมันคืน แม่งเอ้ย บังคับยากชิบหายเลย ออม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 พ่อ โอเค อยู่นี่แหละหนูไม่ต้องออกนะ ออมออมออมอยู่ไหนออมออม
อยู่ตรงบ้านผมพังนี่โคตรบ้านผมพัง
โอ้แม่งบ้านผุพัง ออมออมกลางวันพนักงานมันไม่เดินเหรอ
มันเดิน
ออมทำไมพนักงานมันล้มอะออม
ไม่ได้
พ่อว่าเราขังพนักงานไว้ได้ไหม first aid first aid พ่อเก็บ first aid ก่อน first aid first aid
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้บ้านไม่ต้องใช้
เออออมแล้วออมอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
ว่ากูวิ่งหนีจากตรงนี้ก่อนพนักงานแม่งเยอะเกิน บ้านผุพังแม่งอยู่ตรงไหนวะ
บ้านที่โคตรห่วง
มันเก็บได้กี่อย่างนะออมออม ออม
13 16 16
16พอเก็บไปเท่าไหร่แล้ววะ14โอเคออมออมออม
อยากขนมมาก
ออมมาช่วยกันหน่อยดิออมหายไปไหนเนี่ย
ไปเอาขนมจากบ้านผมมา
ออมไอเตี้ยอันนี้ก็คือ SCP ใช่ไหมออมออม
ใช่ใช่ใช่ไอเตี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอขาก็มี
ไอหุ่นไม้ไอหุ่นไม้มันเป็นหุ่นไม้เฉย ออมดูข้างบนหน่อย ออมอยู่ตรงไหน
อยู่
บ้านผุพังแม่งเอ้ย
บ้านผมพัง อยู่บ้าน
จะเจอไหมเนี่ยชาตินี้กูจะเจอบ้านผุพังไหมเนี่ยออม
ทำบ้านเขาอยู่ว่า
ออมออมมาช่วยพ่อหน่อยพ่อมือใหม่แล้วเนี่ย
ไป
ออมพ่ออยู่ตรงนี้เนี่ยพ่ออยู่ตรงไอ้
บ้านผมพังอยู่คนผมพัง
โอ้กลัวเครื่องอะไรมาไหมเนี่ยออม
คนกิเลสได้
เครื่องยิงเลเซอร์ออมออม โอ้ยพนักงานออมพ่อวิ่งหนีก่อน พนักงาน อย่ามาเจอกูคืนนะกูเสียวนะ
ไม่เอาบ้านอะ บ้าน
หาออมไม่เจอสักทีเว้ย
เราอยู่ในบ้านผมพัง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 
คืนนี้จะเป็นคืนแรกนะ
คือที่
โอ้กูพ่อออมพ่ออยู่ตรงของเล่นอะออมรู้เปล่าโอ้มึงไม่วิ่งหาพ่อเลยออม
พ่ออยู่บ้านผมพัง
ออมอยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้านผมพัง
โอ้บ้านกูพังอะ โอ้กูจะบ้าตายนี่ใครมาสร้างบ้านไปวะ เก็บก่อนเก็บก่อนขนมปลาเฮ้ยขนมปลานี่อร่อยนะเว้ย
นะคะล็อกเกอร์บ่อยมากเลย
เต็ม เฮ้ยใครมาทำบ้านไว้แม่งโคตรเท่เลย ตก
บ้านพ่อมึงอะ
เฮ้ย
ไอ้บ้านโลฮักเกอร์
เตอร์บักเกอร์บ้าเลยเหรอออมออม
เธอทำบาได้อะ
ออมออมขึ้นไม่ได้ออม
เฮ้ยปะ
ออม พ่ออยู่บนตะแกรงถ้าตะแกรงนี้ตกได้ไหมออม ออมตะแกรงนี้ตกไม่ได้ออมถ้าเราอยู่บนตะแกรงนี้เรารอด
ใส่ยุด
ออม เสียงใครว่าออม
แต่คนอื่น กูยอกเพื่อนกูยอก
อะไรนะ
กูยอก
กูยอบ <laughs> กูจ็อบหรือเปล่า
กูยอกกูยอก
กูยอบเออ ออม ออมพนักงานพ่อเห็นพนักงานออม
พ่อ
โอ้ยเตี้ยทำอะไรพ่อไม่ได้หรอกไอ้เตี้ย
ไอ้เตี้ย
มืดเลยอยากเจอ
เราเชี่ยเราชื่อเราชื่อใจเจียน
มา เฮ้ยลงไปเอาไฟก่อนเว้ย
ซื้อของมา
ลงไปเอาไฟก่อนเว้ย
ชอบซื้อของ
เดี๋ยวพ่อได้ไฟแล้ว
ว่าเลยเว้ย
โอ้ใครมาทำวางพังไว้วะ
ดูกัน
เดี๋ยวกูโดดขึ้นไม่ได้
เฮ้ยบ้านพังไหม
เดี๋ยวให้มืดก่อนเดี๋ยวเช้าพ่อไปหา
มันไม่มืดค่ะ
เพราะว่า พ่ออยู่ขอบแล้วอะออมอยู่ตรงไหน พ่ออยู่ขอบ กด F ค้างไว้เท่ากับโยน กด C กด C
ข้างล่างเลยแหละ ผมจะอยู่ข้างบน
กด 5 กด in อ๋อ 4 5 คือเลื่อนเข้าเลื่อนออกโทรใช้ไอตัวเมาส์ก็ได้ เฮ้ยไอเตี้ยมึงขึ้นมาได้ไงวะ กูหนีก่อน ไอเตี้ยมึงโอ้โหไอเตี้ยมึงโหดว่ะออม ชิบหายแล้วพ่ออยู่ไหนดีวะ โอ้โหได้ยินแต่เสียงผิวปากแต่ไม่ได้ยินเสียง เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย M3 อะไรบอกกล่าวด้วย เป็นอะไรบอกกล่าวด้วย โอ้โหโคตรมืดเลย
มันเหมือนไอ้ซีที่มันไล่ตามเราอะ
กูว่าแล้วกูอยู่พ่ออยู่ขอบว่ะพ่อว่าแล้วพ่ออยู่ขอบตึกแล้วอะ
เรากำลังเดินไปขอบ
ได้ยินเสียงมึงจากไหนวะ เฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้เฮ้ยผลักมาสักทีนี้ไอ้หนู
ไม่ได้ยินไหม
ได้ยิน เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว มึงจะตามมาทำไม
เฮ้ยเสียงเขียวมาปะ
แทงสีเขียวยัง มึงจะตามมา จะตามมาทำไม เดี๋ยวเหอะออมถ้าพลัง กด C คือหมอบ เฮ้ยมันตามมาว่ะออม ตามมาพ่อก็หนีดิ
พอออมอยู่บ้านล้าง
บ้านล้างโอเคได้มากเยี่ยมมาก เฮ้ยเพิ่มเสียงดีวะ เฮ้ยมันตามมาเหรอ ผลักมึงดิเอา ผลักมึงนะเอากูผลักมึงนะเอา
ออมอยู่บ้านล้าง อยู่บ้านล้างไหมเนี่ย
ผลักมึงนะเอามาที่มาที่ครับ
ไม่รักษาคนเหรอ
อะไรนะเดี๋ยวสิกำลังหาอยู่ ขอวิ่งก่อน
เหมือนบ้านล้างปะ หาก็ไม่เจอชาติเนี่ยจะหา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรอสว่างก่อน เดี๋ยวพ่อวิ่งไปหาพ่อขอพักก่อนเว้ย
อยู่ตรงเสาเนี่ยบ้านล้างเสา
แม่งเหนื่อยชิบหาย เดี๋ยวกด G ออมกินอะไรเพิ่ม energy ได้ไง กินแม่งเลยกินกดอะไรวะ โอเค
พ่อต้องดู energy ด้วยว่ามันเพิ่มเท่าไหร่
อันนี้ความหิวอันนี้เพิ่มหัวใจ
พ่อดู
เพิ่มอยู่เฮ้ยออม จะมาทำไมไอ้หนู จะวิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม คนแม่งยิ่งกลัวอยู่ เฮ้ยตรงนี้มีหุ่นออมตรงนี้มีหุ่นเต็มเลย มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ไหน สแกนก่อนสแกน มันเก่งนะออมมันกระโดดขึ้นมาได้
เห็นพ่อแล้ว
ที่ไหนเห็นที่ไหนไหน มาดูก่อน
อุ้ยตีรัวๆเลยตีรัวๆโอ๊ย
มึงบางมา เอาเหรอมึงเอาเหรอเอาเหรอ เจอยัง
พ่อ
เจอเหรอ
มันมา
มาทำไมมาทำไม มาทำไมกลัวนะเว้ย มากันทำไม ขอลบก่อนขอลบก่อน เดี๋ยว เอเนจีตีมันเยอะเอเนจีจะหมดแล้วว่ะออม โอ้ยมาทำไม เออ
ไอ้ตัวของเฮงเลยร้อย
นี่กูติดมุมแล้วเนี่ย โอ้ยไอ้นี่ยังมาอีก ขนตูดลุกเลยเนี่ย ตามมาอย่างนั้นแหละขนตูดพอลุกหมดแล้วเนี่ย ข้าวที่สะสมมา หลบก่อนได้ป่ะ ทำไมมันมืดอย่างนี้วะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเย็นไอ้เตี้ย เห็นดิวะเห็นดิเห็นเฮ้ย เอ้ยอย่าตีพ่ออย่าตีพ่อโอ้พ่อไม่อยากตายช่วยพ่อด้วยโอ้ ไป โอ้ยชีวิตพ่อจะหมดแล้ว ขอเก็บก่อนเอาไว้ใช้ first aid อีก
เกียร์หาเพื่อน
ที่จริงเราไม่ต้องวิ่งอะตอนกลางคืนถ้าอยากปลอดภัยเราต้อง โอ้ยเหี้ยตกใจ
พ่ออยู่ไหนน่ะ
เดี๋ยว
สแกนหาพ่อได้นะ
สแกนหาพ่อ อ้อกลางวันแล้ว เดี๋ยวนะขอเพิ่มเลือดก่อน ออมทำไมพ่อเพิ่มเลือดไม่ได้
โอ้ยกดนาน
ๆกดอะไรอะ
กดนาน
ออม
ๆโอ้ยพ่อ
ครับ
มาเร็วๆดิ
โอ้ยกูจะเพิ่มพ่อเพิ่มความหิวทำไมเนี่ย
โอ้ยหาเพื่อน พ่อมา เราเห็นบ้านร้างที่มัน โอ้ย พ่ออยู่ขอบสุดเหรอ พ่ออยู่ขอบสุดใช่ไหม
ใช่ อ๋อโอเค ไม่ขอบตึกขอบตึก
หาพ่อไม่เจออะ
เดี๋ยวอ๋อพ่อเจอบ้านละพ่อเจอบ้านละ
โอ้ยพ่ออยู่นั่นน่ะ
พ่อเจอตรงอยู่ไอ้พาเลทอะไม้พาเลทอะ ขอเข้ามาหน่อยนะ ของกินเต็มเลย
พ่อเห็นไอ้ตัวที่มันลงปะ
เก็บก่อนกู <laughs> ใครสะสมไว้วะเดี๋ยวนะเอาเต็ม เจอยัง เจอยัง ยังโดดไม่ได้
พ่อเห็นรูปปะพ่อเห็นรูปปะ ลองดูข้างล่าง
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ ไหน เจอยัง ที่จริงถ้าเจอกันมันต้อง
ไม่ลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง
ให้ที่เดียวกันปะ ใช่ปะ โอ้โห บ้านแม่งตกแต่งสวยงาม
พ่อกด หาตัวนี้มันล้มดิ
อะไรล้ม
ไอตัวที่มันล้ม
ไอ พนักงานอะ
ไม่หาไอตัวที่พนักงานมันล้มอ่ะ
อยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว วิ่งหนีมั่วไปหมด
พ่ออยู่อีกฝั่งนึง
กว่าเราจะหากันจนเจอเฮ้ยเอ้ยได้ยินเสียงใครบิวปากวะ
บิวปากไอ้20 ชั่วโมงยังไม่หาเจออีกเหรอ
มันจะมีอะไรขึ้น กี่ทุ่มแล้ว
พ่อ หานี่เจอปะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ายิ่งวิ่งบ่อย
พ่ออยู่นู้น
นี่เหรอ ถ้ายิ่งวิ่งแม่ง energy ยิ่งหมด เจอแล้วเจอแล้วตัวที่มันล้ม เข้ามายังไงล่ะเฮ้ย เนี่ย ไหน
ไม่เอาอยู่ไหนอะ โอ้ยฉันจะหากันเจอไหมอะ อยู่ข้างล่างเนี่ย กูสแกนดูว่าเอาอยู่ไหน
แล้วมันจะขึ้นเหรอ
เอาพ่อกดสแกนดู โอ้ไม่ได้ยิน ชาติไหนก็หาเจอกัน
นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า ฮะ นี่หรือเปล่าเนี่ยที่เป็น ทำสถาปัตยกรรมอะไรไว้วะเนี่ยโคตรสวยเลย โอ้โหดำสไลเดอร์อีก
โอ้ ย ว้าเห็นออกปะ
โอ้ยเดี๋ยวเด้ ใช่ ใครมันเอาชั้นมาเล่นวะ
เอามันอยู่ตรงเนี้ย ที่เป็นที่ปิ้งอ่ะ โอ้โหได้น่าอยู่ไกลมากเลย
เฮ้ยทำไมตกวะ
พูดได้เสียงไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินมันยังไม่มาเลยเสียง ขึ้นไปได้เออขอขึ้นหน่อย อุ้ย พอมืดแล้วก็ จะมืดเลยเดี๋ยว
จะหากันเจอไหมคะ โอ้ยพอเห็นไฟสีเขียวเดินมาไป ก็ถามหน่อย
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ย
เห็นไฟสีเขียวเดินมา
ไม่เห็นเลยออม เดี๋ยวพ่อขอขึ้นที่สูง
เห็นไฟสีเขียวไหมเออปริญญา เห็นท่าปริญญาไหม พ่อไม่ยอมเห็น
เดี๋ยวไปหาละเดี๋ยวขอเติม energy โอ้โหไม่มีเลยไม่มี
ไอ้คิดเสียงพี่
โอ้โหไม่มีอุปกรณ์เติม energy เลย ก็ผลักไฟออกสิ แล้วก็ทิ้งไฟก่อนทีแล้วก็ผลักมันหนีไม่ทันหรอกออม แล้วเราก็รอดชีวิตได้มา2 คืนแล้วเนี่ย พอได้ยินมานะ มันอยู่ไหนวะ ตอนนี้เดินชิวๆอยู่ในอีเกียเฮ้ย เจอบ้านว่ะเจอบ้านว่ะขออาศัยหน่อย บ้านใครวะ ใช่แน่เลยออมบ้านเดิม
ว่าไม่ใช่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไอ้ โอ้ยล่ำไอ้สูง
พ่อ
ครับ
เมื่อไหร่จะเจอกันวะ
โอ้เย็ด
มันไม่มีบอกเพื่อนเลย
ไป จะไม่ยุ่งกับฉัน
เออ
<laughs> เดี๋ยวก็เจอเอาตายแล้วทำไมวิ่งหนีเรา
หมอว่าไม่เจอ
ไป ไป
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ล่ำ โอ้มึงตามดีจังวะเฮ้ย โอ้ยตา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 ย
พ่อเห็นน้องตุ้มตัว
ชีวิตในเอสชีวิตในอีเกียเนี่ย
โอ้ ย ได้ยินไหมเนี่ย โอ้ยเว้ย ไม่หาตรงโรงอาหารเลย โรงอาหารนะ
เฮ้ยเฮ้ย ลงหาอยู่ไหนแล้วใจเย็นใจเย็น
เนี่ย
ไปไปอ้อ
ไอ้พ่อ เฮ้ย
จบ
เฮ้ย
ไก่ละกา
เฮ้ย